มึงวันนี้ฉันตั้งใจทำเมนูสุขภาพจากก็คือผัดผักบุ้งซึ่งเป็นเมนูที่ฉันชอบกินมากและความบรรลัยมันเพิ่งเริ่มค่ะ คือฉันเจียนผักบุ้งมันหนาไปแล้วมันก็ยาวไปด้วยอีดอกนี่คือความชิบหายขั้นแรกเลยนะคะ คือทำอะไรไม่ถูกไปตั้งสติก็คือปรุงไว้ก่อนแล้วค่อยแบบว่าเออจะทำอะไรก็ทำคือปรุงไปก่อนเลยปรุงเสร็จแล้วก็คิดว่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมคะทุกคนแต่จริง ๆ แล้วมันบรรลัยกว่าเดิมก็คือผักมันยังไม่สลดคือฉันแบบหั่นแบบหนามากหั่นหรือเปล่าวะเจียนเออเจียนหนามากมึงคือนึกถึงตอนกินผักบุ้งแม่งต้องเข้าไปพันในคอแน่นอนเมนูสุขภาพก็กลายเป็นเมนูสภาพนะคะ
จาก
<laughs> ยังจ้ายังไม่รู้ตัวจะยังผัดต่อเนื่องค่ะล้างกระทะอะไรเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเมนูสุขภาพถัดไปก็คือเอ่อแตงกวาผัดไข่ก็คือแห้งมากฉันเลยใส่น้ำลงไปก็บอกแล้วว่าทำอะไรไม่ถูกก็คืออ่ะใส่ไข่ลงไปก่อนเลยค่ะอ่ะผัดเข้าไปเลยแตงกวายังไม่สุกกูเอาไข่ลงไปอีกกูเออเชื่อป่ะนี่ขนาดดูวิธีทำมาแล้วนะยังลืมอ่ะแกผัดต่อจ้าไม่ต้องรอใครเลยผัดจนแห้งนะคะแล้วค่อยปรุงค่ะทำอะไรไม่ถูกกูปรุงไว้ก่อนจ้ะ step เดิมเพิ่มเติมคือความมั่นหน้าว่ามันจะต้องอร่อยจริงๆมันต้องผัดแตงกวาให้มันนุ่มกว่านี้แกตอนฉันกินอ่ะคือจะบอกว่าแตงกวายังแข็งอยู่เลยแล้วดูกระทะกูไหม้อีกแล้วแล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้อะแกสาระแนทอดซ้ำซ้อนนะคะเออคือเมนูเนี้ยฉันกลัวแฟนฉันจะกินกับข้าวฉันไม่ได้ฉันก็เลยเออเอาปลาสลิดที่คุณแม่ให้มาเนี่ยค่ะเอาไว้ก่อนแล้วดูกันฉันทอดกันคือเนื้อหายอีห่าหนังหลุดแล้วข้างในก็ไม่สุกด้วยโอ้ยจะบ้าตายเมนูนรก
จริง เสร็จ ส